บริษัทสามารถนำกำไรสะสมจากการดำเนินธุรกิจไปทำอะไรได้บ้าง โดยปกติแล้วเมื่อบริษัทดำเนินธุรกิจนะคะ ก็ต้องคาดหวังที่จะมีกำไร และเมื่อมีรายได้เกินกว่าค่าใช้จ่าย ก็ทำให้เงินที่มีอยู่ในบริษัทเนี่ยค่ะ เกิดเป็นกำไรที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า retain earning ค่ะ ซึ่งเมื่อ retain earning มีจำนวนมากขึ้นนะคะ ดังนั้นผู้บริหารของบริษัทนะคะ ก็ต้องมานั่งคิดว่าจะสามารถนำเอากำไรสะสมอันเนี้ยเอาไปทำเป็นอะไรได้บ้างค่ะ นอกจากที่จะเก็บไว้เป็นเงินสดที่คงที่ไว้ในบริษัทนะคะ ทีนี้หากเมื่อผู้บริหารมีการตัดสินใจที่จะนำเงินนั้นเนี่ยค่ะมาใช้ โดยทั่วๆไปแล้วก็จะมีทางเลือกอยู่ ห้า ทางหลักๆนะคะ ที่จะสามารถทำได้ ทางเลือกที่หนึ่งค่ะ คือการลงทุนกลับเข้าไปในธุรกิจค่ะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า reinvestment in the business ก็คือการนำเงินลงทุนกลับเข้าไปในธุรกิจของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงงานใหม่ การซื้อเครื่องจักรใหม่ หรือว่าการจ้างพนักงานเพิ่มค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ทำไปเพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของตัวเองนั้นเนี่ยได้ขยายการผลิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ และจะส่งผลให้ยอดขายของธุรกิจก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ และในที่สุดบริษัทก็จะมีการทำกำไรได้เพิ่มมากขึ้นในระยะยาวค่ะ หรือนอกจากนี้นะคะ การที่บริษัทเนี่ยมีการลงทุนเข้าไปในธุรกิจของตัวเองเพิ่มขึ้นเนี่ยยังช่วยเป็นการเสริมสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันนะคะ คือ competitive advantage ให้กับบริษัทของตนเองได้สูงยิ่งขึ้นนั่นเองด้วยค่ะทางเลือกที่สองนะคะ คือบริษัทก็สามารถที่จะซื้อธุรกิจหรือว่าสินทรัพย์ของธุรกิจอื่นค่ะ มาเป็นของตัวเองนะคะ เนื่องจากว่าในหลายๆครั้งเนี่ยค่ะ การที่จะขยายธุรกิจด้วยการสร้างโรงงานใหม่ หรือว่าการทดสอบเครื่องจักร รวมไปถึงการค้นคว้าวิจัย การอบรมพนักงานนะคะ การทำเหล่านี้ค่ะ ก็อาจจะล่าช้าไปสำหรับธุรกิจค่ะ เนื่องจากว่าธุรกิจก็จำเป็นต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งอะนะคะ เพื่อที่จะให้เงินลงทุนเหล่านั้นเนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนกลับมาได้ค่ะ ดังนั้นสำหรับธุรกิจที่มีเงินคงไว้ในบริษัทมากพอนะคะ หรือมีกำไรสะสมที่มากพอเนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่อยากจะกู้เงินเพิ่มนะคะ แต่ว่าต้องการผลลัพธ์ที่รวดเร็วก็สามารถที่จะออกไปหาซื้อธุรกิจหรือว่าสินทรัพย์อื่นค่ะ เพื่อที่ว่าพอได้ธุรกิจหรือว่าสินทรัพย์เหล่านั้นมาแล้วเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลาสร้างอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อโรงงานจากธุรกิจอื่นที่คล้ายๆกันนะคะ หรือว่าการซื้อธุรกิจอื่นที่มาช่วย เสริมธุรกิจของตัวเองให้สามารถมีการแข่งขันในตลาดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เช่น บริษัทอาจจะเข้าซื้อบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านโลจิสติกส์นะคะ ที่ดีกว่าเดิมเนี่ยมาช่วยให้บริษัทของตัวเองสามารถจัดการได้ดียิ่งขึ้นค่ะ อย่างเช่นทุกวันนี้นะคะ เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ เราก็พบว่าธุรกิจจำพวกธุรกิจโรงแรมเนี่ยค่ะ ปิดตัวลงจำนวนมากนะคะ มีติดป้ายขายเยอะแยะมากมายค่ะ ดังนั้นบรรดา ธุรกิจหรือว่าคนที่มีเงินนะคะ ต้องการที่จะมาลงทุนตอนนี้ก็สามารถมาเลือกซื้อธุรกิจเหล่านี้ไปเป็นของตัวเองได้โดยง่ายค่ะ แล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรต่างๆแล้วนะคะ ก็สามารถสร้างผลตอบแทนในวันที่สถานการณ์กลับมาสู่สภาพปกติได้ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ การที่ธุรกิจเนี่ยไปซื้อบริษัทอื่นนะคะ บางครั้งก็เป็นการซื้อเพื่อเพราะว่ามีความต้องการองค์ความรู้ที่เรียกว่า โน้ตฮาว ของบริษัทนั้นๆ เพื่อที่ว่าจะมาต่อยอดให้กับบริษัทของตัวเองได้ค่ะ แทนที่ว่าบริษัทเราจะต้องไปทำการลองผิดลองถูกนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็คงต้องเสียเวลาที่จะใช้ในการเรียนรู้ค่ะ ดังนั้นการที่เราเข้าไปซื้อบริษัทที่เขามี โน้ตฮาว ของเขาอยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นการย่นระยะเวลาได้อีกทางหนึ่งค่ะ ส่วนทางเลือกที่สามนะคะ ก็คือการใช้หนี้บริษัทค่ะ อันนี้ก็คือง่ายๆเลยนะคะ ก็คือบริษัทก็คือเอาเงินที่มีเป็นกำไรสะสมเนี่ยค่ะ ไปใช้หนี้นะคะ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วหลายบริษัทเนี่ยก็จำเป็นต้องกู้เงินมาเพื่อทำการใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อมีหนี้ก็คือเราก็จำเป็นต้องจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ ดังนั้นการเลือกที่จะชำระหนี้เพื่อลดต้นทุนทางการเงินของบริษัทลงอะค่ะ เมื่อบริษัทมีหนี้น้อยลงก็เป็นการช่วยการเพิ่มเสถียรภาพทางการเงินให้กับบริษัทมากขึ้นค่ะ ก็ทำให้สุดท้ายแล้วสุขภาพทางการเงินของบริษัทก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถทำการแข่งขันกับคู่ต่อสู้ทางธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องค่ะทางเลือกที่สี่นะคะ ก็คือการจ่ายเงินปันผลค่ะ ก็คือ pay dividend นะคะ การจ่ายเงินปันผลก็คือการนำกำไรที่ได้จากการดำเนินงานนะคะ จ่ายกลับคืนไปให้กับผู้ถือหุ้นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นโยบายของบริษัทนะคะ ว่าจะกำหนดการจ่ายเงินปันผลไว้อย่างไรค่ะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยบริษัทที่มีกำไรก็อาจจะมีการจ่ายหรือไม่จ่ายเงินปันผลก็ได้ขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้บริหารค่ะ อย่างไรก็ดีโดยปกติแล้วสำหรับบริษัทที่ตัดสินใจจะจ่ายเงินปันผลนะคะ ก็มักจะมีกำ เอ่อ การกำหนดนโยบายการจ่ายเงินปันผลไว้อย่างชัดเจนนะคะ โดยส่วนมากก็มักจะคิดเป็นอัตราส่วนร้อยละของกำไรที่ได้ในแต่ละปีค่ะ เช่นถ้าเกิดว่าสมมุติอย่างปีที่ผ่านมานะคะ ในปี สองพันยี่สิบ นะคะ บริษัท A เนี่ยทำกำไรได้ทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งร้อย ล้านบาท แล้วบริษัทมีการประกาศจ่ายปันผลออกมา สามสิบ ล้านบาท นั่นก็แสดงว่า Dividend Payout Ratio นะคะ หรือว่าอัตราการคิดการจ่ายเงินปันผลเนี่ยอยู่ที่ร้อยละสามสิบ เมื่อฟังอย่างนี้เนี่ยในตอนแรกผู้ถือหุ้นอาจจะได้ เอ่อ รู้สึกว่าผู้ถือหุ้นได้เงินคืนกลับมาในรูปเงินปันผลก็ดูเหมือนจะดีใช่ไหมคะ แต่ว่าการคงเงินไว้ในบริษัทเนี่ยค่ะ บางครั้งอาจจะทำให้บริษัทมีมูลค่ามากขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าบริษัทเองก็มีโอกาสที่ผู้บริหารนะคะ จะนำเงินไปใช้ลงทุนเพื่อสร้างมูลค่าให้กับบริษัทได้สูงมากกว่าการที่จะเอาเงินมาจ่ายเงินปันผลในปัจจุบันนี้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เงินปันผลที่จ่ายออกมาค่ะ ผู้ถือหุ้นก็ยังต้องเสียภาษีรายได้ด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วการจ่ายเงินปันผลนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องพิจารณาหลายๆปัจจัยด้วยกันค่ะว่า สิ่งไหนที่จะทำให้บริษัทเนี่ยมีความยั่งยืนนะคะ แล้วก็มีมูลค่าสูงขึ้นในระยะยาวก็น่าจะเป็นการที่ดีกว่าค่ะ ทางเลือกสุดท้ายที่ทำได้นะคะ คือทางเลือกที่ห้า นั่นก็คือการซื้อหุ้นคืนค่ะ Share Buyback นะคะ การซื้อหุ้นคืนก็เหมือนเป็นการเพิ่มให้บริษัทเนี่ยมีกำไรต่อหุ้นที่สูงขึ้นค่ะ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ ก็ลองนึกถึงบริษัทมหาชนที่มีการจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ ซึ่งบริษัทเหล่านี้จะมีราคาซื้อขายที่ชัดเจนใช่ไหมคะ การซื้อหุ้นคืนก็จะทำให้บริษัทเนี่ยมีจำนวนหุ้นหรือว่าที่เราเรียกว่าทุนที่ออกและชำระแล้วหรือว่า share outstanding อะค่ะ มีจำนวนน้อยลง เมื่อตัวเนี้ย เมื่อจำนวน เอ่อ หุ้นที่ซื้อคืนทำให้ทุนที่ชำระแล้วเนี่ยมีจำนวนน้อยลง ก็จะส่งผลให้กำไรต่อหุ้นของบริษัทเพิ่มขึ้นค่ะ ลองยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าบริษัท A อะค่ะ มีกำไร หนึ่งร้อย ล้านบาทใช่ไหมคะ จากเดิมเนี่ยบริษัทมีจำนวนหุ้นอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย ล้านหุ้น นั่นก็เท่ากับว่ากำไรต่อหุ้นเนี่ยคือหุ้นละ สิบ บาท ถูกไหมคะ บริษัท A มีกำไร ร้อย ล้านบาท ตอนนี้บริษัท A มีอยู่ร้อย มีอยู่ สิบ ล้านหุ้น เพราะฉะนั้น หนึ่ง หุ้นก็คือมีกำไรต่อ หนึ่ง หุ้นเนี่ยอยู่ที่ สิบ บาท แต่ถ้าหากบริษัทเนี่ยมีการซื้อหุ้นคืน หนึ่ง ล้านหุ้น เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าหุ้นที่ออกแล้วก็ชำระแล้ว หุ้นที่ออกจำหน่ายอะค่ะ แล้วก็ชำระแล้วเนี่ยก็จะเหลือ เก้า ล้าน จากเดิมมี สิบ ล้าน ซื้อคืน หนึ่ง ล้าน ก็จะเหลือ เก้า ล้านใช่ไหมคะ ดังนั้นทำให้กำไรต่อหุ้นนะคะ ก็จะเพิ่มเป็น สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง บาท ก็คือ หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง บาทค่ะ เพราะว่าเอา หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ หารด้วย เก้า ค่ะ จะเห็นได้ว่าเพียงแค่เราซื้อหุ้นคืนที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือซื้อหุ้นคืน หนึ่ง ล้านหุ้นใช่ไหมคะ จากที่มีอยู่ สิบ ล้านหุ้น จากหุ้นที่ชำระแล้วทั้งหมด แต่กำไรต่อหุ้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าจะพูดจริงๆเนี่ยการซื้อหุ้นคืนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดที่ออกขายแล้วก็ชำระแล้วเนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นเรื่องง่ายแล้วก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นได้จริง เอ่อ ในสถานการณ์ปกตินะคะ แต่ว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ยกให้เห็นภาพแล้วก็มีการคำนวณง่ายๆค่ะที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็ดูเหมือนจะดีใช่ไหมคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า เอ่อ การที่คุณซื้อหุ้นคืนแล้วเนี่ยจะทำได้ง่ายๆทุกครั้งค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ผู้บริหารควรต้องพิจารณาก่อนก็คือราคาที่จะซื้อคืนค่ะว่ามีราคาที่สูงหรือว่าหรือว่าต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของบริษัทในช่วงเวลานั้นๆหรือไม่ค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าราคาที่ซื้อคืนเนี่ยมันสูงเกินไป การซื้อหุ้นคืนกลับมาก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ เพราะเท่ากับว่าบริษัทนั้นเนี่ยได้จ่ายเงินสำหรับหุ้นของตัวเองที่แพงไปค่ะ ซึ่งก็จะไม่ส่งผลดีอะไรกับผู้ถือหุ้นแล้วก็ราคาหุ้นในอนาคตนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นในกรณีเนี้ยการที่บริษัทเก็บเงินเอาไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ทำอะไรหรือว่าอาจจะไปลองหา ทางเลือกอื่นคือบริษัทเอกชนอื่นที่ไม่อยู่ในตลาดที่มีการทำธุรกิจคล้ายๆกัน อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นผลดีมากกว่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าในขณะนั้นนะคะ บริษัทเนี่ยมีมูลค่าที่ ยี่สิบ ล้านบาท มีผู้ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบ คน เท่ากับว่ามูลค่าบริษัทต่อหุ้นอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีใครสักคนนะคะ ต้องการจะขายหุ้นที่ราคา เก้าแสน บาท นั่นถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจใช่ไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ราคาที่แท้จริงอยู่อยู่ที่ หนึ่ง ล้าน แต่ว่าเขาประกาศขายที่ เก้าแสน แสดงว่าตอนนี้เขาขายที่ราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของบริษัท แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดว่ามีคนที่ต้องการขายหุ้นที่ราคาแพงกว่า หนึ่ง ล้านบาทเนี่ย ก็ถือว่าแพงเกินมูลค่าหุ้น ดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะซื้อนั่นเองค่ะทั้งหมด ห้า วิธีเนี่ยค่ะ เป็นทางเลือกหลักๆสำหรับการนำเงินที่มีอยู่ในบริษัท หรือว่ากำไรสะสมจากการดำเนินงานไปใช้นะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยบริษัทอาจจะมีวิธีการที่ซับซ้อน คือการนำเงินไปใช้ เราก็ต้องดูว่าแบบไหนที่จะส่งผลดีกับบริษัทมากกว่ากันนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ถือหุ้นนะคะ เราก็จำเป็นต้องเอ่อระมัดระวังนะคะ แล้วก็พิจารณาเพื่อให้แน่ใจว่าเงินที่ผู้บริหารหรือบริษัทนำไปใช้เนี่ยจะเกิดประโยชน์ต่อตัวบริษัทเองในระยะยาวหรือไม่ค่ะ